บ้านเลยนะ
กวาดขึ้นกวาดน้ำบ้านนะ
ใช่ใช่ใช่ไปเราไปกัน
กวาดน้ำบ้านเลย ก็
นู่นอีกคนหนึ่งอยู่บนบ้านใช่ปะ
ชื่อมีกี่คน
มีทั้งหมด4คนมีทั้งหมดมีชื่อน้องนวลน้องจันน้องทิพย์น้องบัวมี4คนเป็นพี่น้องแต่ตอนเนี้ย เหมือนกับว่าตาลุงอะ จับหญิงสาวไว้คนหนึ่งแต่เนี้ยเหมือนกับว่าน้องพิมพ์กับทางหญิงเพชรนะมาปลดปล่อยแล้วไง ชื่อนางจันนะน่าจะปลดปล่อยแล้ว แอบก่อนแอบก่อน ดูดิครับ ดูดิพี่ซีเห็นไหมนะ สวัสดีครับ อ๋อผมแค่จะมาเที่ยวครับมาเที่ยวหา
แล้วมากับใครนะ
อ๋อผมพาเพื่อนผมมาด้วยคนหนึ่งครับชื่อกะเหรี่ยงบนเขาครับใครอยากจะมารู้จักกับหมู่บ้านแห่งนี้ครับ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ยังไงก็ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะมากลับมาเยี่ยม นางนวลกับนางจานแล้วก็นางทิพย์นางบัวนะพี่ FC ทุกคนก็หลังจากที่ผมมาคืนก่อนนะครับเหมือนกับว่า นางนวลเนี่ยจะกลายเป็นผีนะครับกลางคืนเนี่ยเวลากลางวันเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนดีแล้วผมก็มากับน้องพิมพ์นะครับเหมือนกับว่าผมมาแล้วชาวบ้านเหมือนว่าไม่ต้อนรับเขานะครับเหมือนว่าไปเที่ยวหาชาวบ้านชาวบ้านขับไล่เขานะครับเหมือนกับว่าไล่เขาไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านนะครับชาวบ้านก็ไม่อยากมายุ่งเกี่ยวซึ่งในวันนี้นะครับพี่ FC ทุกคนผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวครับซึ่งผมก็ได้พานี่นะครับ แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับจากช่องกะเหรี่ยงบนเขานะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับผมพี่ FC ครับทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกะเหรี่ยงบนเขาให้ผมนะครับซึ่งในวันนี้ผมก็จะได้จะพากะเหรี่ยงบนเขามาหาหญิงสาวสองพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ให้เขาได้รับรู้หรือว่าได้มาสัมผัสกับหญิงสาวสองคนนี้นะครับพี่ FC ก็เขาบอกว่าตั้งแต่มาเนี่ยเขายังไม่เคยมาเขาดูคลิปพวกผมแล้วเขาก็อยากจะมานะครับพี่ FC ทุกคนยังไงก็ขอร้องพี่ FC ทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามช่องกะเหรี่ยงบนเขาด้วยนะครับพี่ FC ทุกคนเอางี้นะครับถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมกับกะเหรี่ยงบนเขาจะไปกันเลยนะครับไปไหมไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านดีกว่า ไป ซึ่งตอนนี้ก็ นี่นะครับหมู่บ้านตอนนี้เราก็จะเข้าไปถึงในหมู่บ้านแล้วนะไปกะเหรี่ยงบนเขาซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเดินทาง เพราะตอนนี้ผม
เป็นร่างเข้าจะพาไป
เพราะ กะเหรี่ยงบนเขาเนี่ยเป็นคนแปลกหน้านี่เราผมก็ต้องขับไปแนะนำเขาก่อนนะพี่ FC นะ เพราะผมกลัวแบบหญิงสาวสองคนเนี่ยกลัวแบบเขาจะกลัวไงแล้วกลัวจะหนีเลิกไงเพราะเขาไม่เคยเจอกะเหรี่ยงบนเขาครั้งแรกเป็นครั้งแรกของเราไง ไปครับพี่ FC ทุกคน
ร่างเข้าพาไป คนที่ไปคุยแล้ว ไปเรียนเข้าข้างในกันลองลุ้นกันนะ
เจอไหมกะเหรี่ยงเราเจอไหมนะซูมเข้าไปดิ
ไหน
เหมือนกับว่า
ไอ้สองคนน่ะล่ะ
ใช่หญิงสาวเนี่ยเหมือนเขากำลังทำอะไรสักอย่างทำความสะอาดบ้านไปเราเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาเนาะ ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ นี่นะ ดูดิ
ที่ นะ
เขากำลังทำความสะอาดบ้านเลยนะ
ที่เขาทำความสะอาดบ้านกวาดขึ้นกวาดน้ำบ้าน
ใช่ไปเราไปใกล้
กวาดน้ำบ้านเลยที่ ก็ของความเป็นตัว แล้วอีกคนหนึ่งไปไหน
โน่นอีกคนหนึ่งอยู่บนบ้านใช่ปะ ชื่อ
แล้วทั้งหมดมีกี่คน
มีทั้งหมด4คนมีทั้งหมด
สี่คนเลย
มีชื่อน้องนวลน้องจันน้องทิพย์น้องบัวมี4คนเป็นพี่น้องแต่ตอนเนี้ย เหมือนกับว่าตาลุงอะ จับหญิงสาวไว้คนหนึ่งแต่เนี้ยเหมือนกับว่าน้องพิมพ์กับทางหญิงเพชรนะมาปลดปล่อยแล้วไง
อืม
ชื่อนางจันนะน่าจะปลดปล่อยแล้ว ครับ แอบก่อน
พี่ช่วย
ดูดิครับ ดูดิพี่ซีเห็นไหมนะ สวัสดีครับ
มองอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อผมแค่จะมาเที่ยวครับมาเที่ยวหา
แล้วมากับใครนะจ๊ะ
อ๋อผมพาเพื่อนผมมาด้วยคนหนึ่งครับชื่อกะเหรี่ยงบนเขาครับใครอยากจะมารู้จักกับหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
อ๋องั้นขึ้นมานั่งคุยกันก่อน
ไป ตอนนี้หญิงสาวก็ชวนเราทั้งสอง
ผมก็จะไปนะ
แขกมาจ้ะ
นี่ครับ นี่นะ
ขึ้นมานั่งก่อนสิจ๊ะ
ขึ้น มานี่กะเหรี่ยงบนเขาขึ้นมานี่เลย เดี๋ยว เอาแล้วน้องเจ้าอีกคนหนึ่งไปไหนอ่ะ
อ๋อน้องข้าไปเก็บผักกับชาวบ้านตั้งแต่
เช้าตรู่แล้วจ้ะ
เช้าตรู่แล้วจ้า
เอาอย่างงี้
ขึ้นมานั่งก่อนสิ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกะเหรี่ยงบนเขาเราตั้งกล้องกันดีกว่าเดี๋ยวเขาคุยเขา
แป๊บนึงก็ได้นะ
ไปกะเหรี่ยงบนเขาเราขึ้นไปคุยกับเขาข้างบนดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะแนะนำเขาให้ นางนวล ไอ้นี่ชื่อกะเหรี่ยงบนเขานะครับเขาแบบอยากจะมารู้จัก สาวหมู่บ้านสองพี่น้องเขามาเป็นครั้งแรกไง
อ๋อข้าจำได้แล้วเหมือนข้าเคยเจอ ที่พี่แฟรงค์พามาไงจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ท่านพ่อ
ใช่ เขาเคยมากับพี่แฟรงค์อ่ะเขามามิสเตอร์แฟรงค์ที่มาเจอท่านพ่อด้วยอ่ะ
อ๋อ
ที่ดูคลิปมิสเตอร์แฟรงค์นะเจอ กะเหรี่ยงบนเขามากับมิสเตอร์แฟรงค์แล้วมาคุย
ใช่จ้ะ
ไอ้นี่ก็ คนนี้นะ เป็นน้องของสองคนนี้นะ แต่ยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งน้องสาวเขาตอนเนี้ยไปหาของป่าอยู่ ไปหาของป่ากับชาวบ้าน ซึ่งตอนกลางวันอ่ะหญิงสาวสองคนเนี่ยชาวบ้านเขาไม่อยากเข้าไปหาไงเพราะเวลากลางคืนอ่ะ พูดง่ายๆกลางคืนอ่ะเขาจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งเขาไม่ใช่คนปกติอย่างนี้ไง ก็จะบอกให้รู้ไงว่า ถ้าโอกาสหน้าถ้ามากลางคืนอะต้องให้ระมัดระวังเวลากลางคืนเนี่ย คือว่าจะกลายเป็นคล้ายผีดิบอ่ะ ออกมาหากินชอบกินของดิบๆแต่กลางวันเนี่ยเขาเอาเป็นคนปกติเหมือนเราเนี่ยแหละ
เจ้าหิวน้ำหรือไม่
ข้าไม่ค่อยหิวน้ำทำไมหรอ
ข้าจะไปเอาน้ำให้
ดีแล้วล่ะ
น้องอาทิตย์เหรอ
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ดีแล้วล่ะจ๊ะ
กินน้ำอ่ะ
พวกเจ้าต้องหลีกเลี่ยงของจากบ้านของข้า ข้ากลัวว่าน้ำลายจะแปดเปื้อน
อืม
และเจ้าจะกินโดนแล้วจะเป็นเหมือนข้านะจ๊ะ
อ๋อ ประมาณนี้ พอพามานี่ก็กลัวไงเพราะกลางวันเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนแต่กลางคืนนี้เขาไม่อยากให้เรากินของจากบ้านเขาไงแค่น้ำลายเราติดแปะเปื้อนกับของเขาปุ๊บเราจะกลายเป็นผีดิบไงเราต้องระมัดระวังไว้ไง
ใช่
ข้าลืมขอโทษทีนะจ๊ะ
ใช่ไม่เป็นไรเอ้าออกมานานยังที่จะแก่
ได้2-3 วันแล้วแหละ
ก็ตอนนี้ก็ พี่ของ นางนวลก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ซีนะเพราะหลังจากที่น้องพีนกับท่านหญิงเพชรได้ไปช่วยไว้ที่ตาลุงอ่ะขังไว้อ่ะตาลุงที่ไปหากับมิสเตอร์แฟงใช่ไหมเขาขังลูกสาวคนนี้ไว้ไงเหมือนกับลูกสาว
จัน จัน
อืม
คนเนี้ยเวลากลางคืนอาจจะออกอาละวาดหนักมากเลยเหมือนกับว่าตาลุงอ่ะเขาก็เลยขังไว้ไม่ให้ออกมาไงเพิ่งจะไปช่วยได้ไม่กี่วันเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วพี่เชนกินอะไรมาหรือยังจ๊ะ
กินมาแล้วครับเพราะก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็เดินทางมาเนี่ย เรามาตั้งแต่ตี 5กว่าจะถึงหมู่บ้านเนี่ยเราก็กินข้าวเช้า บนร่องห้วยแล้วเรียบร้อยแล้วครับใช่ไหม
ได้กินกาแฟมาแล้ว
อืม และน้องสาวเจ้าเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ย
น่าจะดึกๆนี่แหละจ้ะเพราะว่า
อืม
เขาเข้าป่ากันไปไกลจ้ะ
อ๋อ ก็มีน้องสาวคนหนึ่งไปหาของป่าไปไกลมากเลย จะพาไปเที่ยวให้พวกเจ้าพาไปเที่ยวหาชาวบ้านก็ไม่กล้าพาไปกลัวจะโดนไล่ไง
ไม่ได้หรอก แต่พี่ข้านี่ข้าไม่แน่ใจแต่ข้ากับ ไอ้น้องข้าก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าข้ากับพี่ข้านี่เขาไม่ให้เข้าไปยุ่งเลยจ้ะ
อืม เอาประมาณนี้นะครับพี่ FC ทุกคนก็เหมือนว่านางนวลกับ นางจันเนี่ยคือว่าชาวบ้านเขาจะรังเกียจนะเหมือนว่าเวลากลางคืนเนี่ยกลายเป็นผีแต่ บัวนี่คือว่า ชาวบ้านเขายัง แบบ ไม่รังเกียจคือว่ายังคุยกับชาวบ้านได้อยู่นะพี่ซีนะแต่สองท่านเนี่ยคือว่าชาวบ้านเขาแบบ รังเกียจมากเลยไปเรียนของเขาเข้าใจไหม
คือพี่ข้าสองคนอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยไปหาใครเลย
อืม
จะอยู่แต่ในบ้าน
อ๋อ
จะไม่ออกไปไหน
อืม
เป็นบ้า
นั่นคือ
ที่เดียวเราไปกันยอสิ
ที่เกี่ยวกับที่
ก็ที่เดียวไป
ที่เขียนมาที่ เดี๋ยวอุ้ย
นะฮะนี่วิเอดอสิญญาปะแว
ฮะแล้วก็นุ่มมาอยู่กว่าบัลละห้องแล้ว
คือว่ากะเหรี่ยงบนเขาเขาอยากจะมารู้จักกับหญิงสาวสองหมู่บ้านสองพี่น้อง ก็ครั้งแรกของเขานะที่เขามา ก็เป็นไงบ้าง ดีไหมหมู่บ้านเขาดีไหมบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดี
แต่กลางคืนนี่เขาเปลี่ยนเป็นคนเป็นคนเลยนะ ใช่กลางคืนนี่เราเข้าใกล้ไม่ได้เลยเรามานั่งคุยเขาอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าไม่มีท่านชายนี่โหเรามาไม่ได้เลย ดีที่
ไอ้ดอกสิญญาดอกแล้วมันนครในเต้ฮะสิ
เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเวลากลางคืนก็มาได้นะกะเหรี่ยงบนเขาจะได้รู้ว่าเป็นยังไงยิ่งปกติเป็นอย่างเงี้ยคุยกับเราอย่างเงี้ยนะแต่เวลากลางคืนเนี่ยเขาจะอาละวาดแบบจะขอกินเลือดขอกินเนื้อสดๆแต่เขาบอกถ้าอยากจะมาก็มาได้นะอยากจะลองดีอะนะแต่ต้องมีอาจารย์ด้วยนะมา
ไม่มาดีกว่า
ใช่เพื่อความปลอดภัย
กินนู่นกินนี่แล้วหาให้มัน
ไม่ได้ใช่เดี๋ยวลำบากเราไง
เอาตัวไม่รอด
ก็มากลางวันนี่ก็พอละพอมาให้รู้
แค่ได้เจอนี่ก็พอแล้ว
ใช่เพราะกว่าจะมาได้นี่โอ้โหใช้เวลานานเหมือนกันเพราะเราเดินทางวันนี้ก็ไกลมากเลยนะพี่ FC นะงั้นเราจะขอเดินทางกลับก่อนดีกว่ามั้งเดี๋ยว
โอเคแล้วหมอ
เดี๋ยวเราทั้งสองคนจะกลับก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัยจ้ะ
ครับผม
ที่ไม่ให้หาลูกไปมาอย่า
ให้พวกข้าไปส่งเลยจ้า
ได้เลย อาจารย์ก็เลยชื่อไปได้มั้งเดี๋ยวยิงสาวสองพี่น้องเราจะนี่ครับ
เดินลงไปกันเลยจ้ะ
ไปพวกเจ้ากินข้าวกันเรียบร้อยยังเนี่ย
กินแล้วจ้า
อ๋ออ้าวแล้วกินข้าวกับอะไรครับ
พวกข้าก็กินกับผัก
อืม
จ้ะแล้วก็
ก็เรียกของเขารู้ไหมเขาอ่ะตอนเนี้ยเขากลางวันเนี่ยเขาจะกินข้าวกับผักอย่างเดียวเขาก็จะหาเก็บผักบริเวณเนี่ยปลอดสารพิษไงเขาจะไม่เพราะในหมู่บ้านเขาเนี่ยไกลจากหมู่บ้านของเรามากเลย เขาก็หาของป่าหาอะไรเก็บกินกันอย่างนี้แหละนี่ครับเขาก็มีผักเผือกที่ปลูกไว้ไง
อันนี้คือเขาไปส่งเราใช่ไหม
ใช่เขาจะส่งเราครึ่งทางไป
นี่ที่ซื้อมา
เดี๋ยว
เจ้าได้เท่านี้แหละ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวพวกผมทั้งสองคนจะขอเดินทางกลับไปเองครับ
เดินทางปลอดภัยจ้ะ
ครับ
ที่นะเขาก็มาส่งพวกผมทับสองคน
ใช่
ก็ผมก็จะเดินทางขึ้นเขา
เพราะเขาที่เราไปไกลมากนู่นเลยนะครับไกลมากเลยพี่พี่ FC ทุกคนเพราะตอนนี้เราก็ได้พากะเหรี่ยงบนเขามารู้จักกับหญิงสาวสองพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันก็สวยดีนะ
สวยดีครับ ใช่เขามี
คือเนี่ยคือว่าไม่ต้องมาใกล้เขาเลยนะ
ใช่กลางคืน
เหมือนว่าเขาไม่อยากจะให้มันรบกวนเลยยังไง
ใช่เพราะกลางคืนนี้เหมือนกับว่าเขาจะกลายเป็นผีดิบไงก็เรียกว่าเขาก็อยากให้มารู้จักแค่กลางวันไงแค่กลางคืนนะกลัว มาแล้วปุ๊บกลัวหญิงสาวสามคนเนี่ยจะอาละวาดหนักมากเลย ยิ่ง ยิ่งนวลกระจันนะ
อืม
อารวาสหนักแบบ จะกินเราให้ได้จะทำร้ายเราอ่ะ
อืม
ก็เลยไม่อยากพามารู้จักกลางคืนไงไม่กล้าพามากลางคืน
ก็ไม่มาดีกว่าไม่อยากจะมารบกวนพวก
เพราะเชิญมาต้องมากับท่านชายไง
เขาด้วย อืม
ท่านชายพี่ชายของท่านหญิงเพชรอีกทีหนึ่งไง
อืม
ถ้าไม่พา ท่านชายมาปุ๊บเชิญมาคนเดียวก็กลัวไงเดี๋ยวมันจะเล่นงานเอา
แล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะ
ใช่ ก็ยังไงก็พี่ๆ FC ทุกคนนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องกะเหรี่ยงบนเขาให้ผมด้วยนะครับซึ่งไว้โอกาสหน้าเนี่ยเผื่อกะเหรี่ยงบนเขาของผมก็จะมาถ่ายทำกับผมเรื่อยๆนะพี่ FC นะเอาอย่างนี้นะพี่ FC ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมกับกะเหรี่ยงบนเขาจะขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ
ในบ้านเขา
นี่นะครับ
จะดูมาแล้วนะครับจะดูในขอตัวลงเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกผมทั้งสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย